โอ้ยนี่กูมาอยู่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย เอดิตเหรอวะ ข้าจะมอบพลังส่วนหนึ่งให้แกเลยนะ เป็นพลังของร่างมืด หรือร่างเงาของฉัน แต่ร่างหนึ่งฉันให้แกดูแล้วกันนะ ปกติร่างนี้นะ ฉัน จะเก็บไว้เป็นความลับต่างหาก แต่ฉันจะให้ร่างสีดำทมิฬไปแกแล้วกันนะ ถ้านายทำอะไรเสร็จแล้ว ฉันจะเอาร่างนี้คืน แล้วก็จะให้ร่างใหม่นาย ถ้าเป็นพลังส่วนหนึ่งของฉันเป็นพลัง 3.0% ของฉัน ทำไมน้อยจังวะ ไม่รู้ซะแล้วพลังของฉันอัน 100% จะขนาดไหน ก็ ฉัน ต้องไปแล้วนะ ซิด วา ริส ซิด พ่อของนายนะ เคยบอกอะไรฉันด้วยล่ะฮะ ถ้าลูกชายเขาเติบโตมา เขาจะให้บอกบางอย่าง แต่ ไม่ข้อแม้ อะ คือ นายต้องปกปิดซ่อนพลังทาง 0.3% ของฉันไว้ ก็ได้ฮะ โอเค ดังนั้น ฉันจะให้ 0.3% พลังของนายพลังของฉันดิ แล้วก็ คำพูดนั่นสินะ นั่นก็คือ ช่วยดูแลลูกของฉันด้วย ห่วยนะ อีดิทฮะ คุณคือพ่อเลี้ยงเหรอใช่ฉันพ่อเลี้ยงนายและฉันก็ส่งไปนาย ไปอยู่กับตระกูล บารอน ที่มียศใหญ่สูงใหญ่โตนะ แต่โชคชะตาที่ฉันนำพายนายก็คือนายต้องตกอับ แต่ฉันมอบพลังที่พระเจ้านั้น ไม่สามารถให้กฎเกณฑ์ได้แต่ฉันให้กฎเกณฑ์ได้ทุกอย่างเพราะฉันเป็นคนควบคุมโลกนี้ ยังมีหลายจักรวาลทั้งจักรวาลเจ้านักรบ จักรวาลนักรบแห่งเงาที่ยังไม่ออกมาแล้วก็จักรวาลอันหนึ่งคือเทพแห่งเวลา ซึ่ง ฉันหวังว่านายจะโชคดีนะ แต่ฉัน จะให้ดาบแห่งทมิฬไว้กับนาย ดาบแห่งทมิฬเหรอ แล้วพลัง 0.3% ของฉัน 1%จะเป็นเมือกสลามสีดำที่คมเท่ากับสิ่งที่คมที่สุดในจักรวาลหรือในโลกทุกจักรวาล อีก 0.1% เป็นความไว และอีก 0.1% เป็นความแกร่ง แล้วมันเยอะไหม ใช่ไม่ต้องถามก็น่าจะรู้ โอเค ฉันจะส่งนายกลับแล้วกันนะ พาเขากลับไปหน่อย ได้ค่ะ หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีกนะ เบทุยบี ชื่อบีเหรอ ฮะ